ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ได้เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่กับหลวงพ่อรวยวัดตะโกที่อยู่ในเหรียญเดียวกันเนี่ยมาให้ได้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นรวยคูณรวยของวัดสิมาลัยทรงธรรมนะครับ ที่เขาใหญ่ปากช่องนะครับ เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างนะครับ วัดสิมาลัยทรงธรรมนี่ก็อยู่ที่ ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีพิธีการนะพิธีกรรมในการปลุกเสก2วาระ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี 63 นะ มีพิธีมหาพุทธาภิเษกวาระแรก ก็คือวันที่ 3 ตุลาคม 2563 มีสมเด็จพระพุทธจารย์วัดไตรมิตรจุดเทียนชัย แล้วก็หลวงพ่อนุชศิษย์หลวงพ่อคูณ มีพระอาจารย์แก้วศิษย์หลวงพ่อรวย พระอาจารย์แก้วนี่ น่าจะใช่ เจ้าวาดรูปปัจจุบันนะวัดตะโกนะครับ หลวงปู่เฮงประภาโสก็ดับเทียนชัยนะนั่งอธิษฐานจิตด้วยแหละนะครับ แล้วก็พิธีใหญ่มากนะในวันที่ 3 ตุลาคม 2563 ส่วนวาระที่ 2 นี่วันที่ 28 มีนาคมปี 64 นะครับมีหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จุดเทียนชัย นั่งอธิษฐานจิตปลุกเสก หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธดับเทียนชัยนั่งอธิษฐานจิตด้วย ก็มีหลวงปู่โตวัดสิมาลัยทรงธรรม หลวงพ่อจอย ภาพที่เห็นนี่มีหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยด้วยนะ ก็มีอีกหลายๆรูปนะบางรูปผมก็ไม่รู้จักนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็น วัตถุประสงค์ เพื่อสมทบทุนสร้างทางขึ้นเขาวัดสิมาลัยทรงธรรมนะครับ เป็นเหรียญสวยเหรียญดีนะ ก็จากภาพที่เราได้เคยเห็นกันมาช้านานนะเหรียญที่มีรูปหลวงพ่อคูณจับมือกับ หลวงพ่อรวย ยังไม่เคยมีใครนำมาสร้างเหรียญนะ สร้าง วัตถุมงคลนอกจากเป็นรูปถ่ายที่ทางวัดตะโกนะออกเพื่อหาทุนทรัพย์ หาซื้อที่ดินเพื่อสร้างโบสถ์หลังใหม่นะครับรูปนี้มีที่มาเมื่อประมาณปี 2541 นะเป็นรูปถ่ายประมาณนั้นนะจากเพจวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยวัดตะโก รูปนี้ก็มีนามมงคลว่า รวยทวีคูณนะ รูปต้นแบบนะมีนามมงคลว่ารวยทวีคูณนะครับเป็นช่วงปี 2541 ช่วงที่วัดตะโกตำบลดอนย่านางอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีพระครูสมุทรธรรมานิวิทย์ หลวงพ่อรวยวัดตะโกเป็นเจ้าอาวาสกำลังจะซื้อที่ดินที่ติดกับวัดเพื่อสร้างโบสถ์หลังใหม่แทนโบสถ์หลังเก่าซึ่งเล็กและทรุดโทรมตอนนั้นหลวงพ่อรวยและลูกศิษย์กลับจากกิจนิมนต์ผ่านทางวัดบ้านไร่พอดี จึงได้แวะเข้าไปทักทายหลวงพ่อคูณ ขากลับระหว่างจับมือล่ำลากันศิษย์ของหลวงพ่อรวยได้ถ่ายรูปไว้แต่กรรมการวัดบ้านไร่ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหลวงพ่อคูณทราบเรื่องก็บอกอนุญาตให้ถ่ายรูปได้และให้นำไปจัดทำเป็นรูปถ่ายออกจำหน่ายเพื่อหาทุนเพื่อซื้อที่ดินสร้างโบสถ์มูลเหตุแห่งรูปถ่ายนี้ก็นี่แหละครับเป็นรูปมงคลทางวัดสิมาลัยทรงธรรมก็ได้นำมาทำเหรียญนะครับทำเหรียญรุ่นนี้ รวยคูณรวยนะแล้วก็มีเรื่องเกร็ดจากชีวประวัติของหลวงพ่อคูณด้วยนะครับที่หลายๆคนก็คงเคยฟังแล้วผมเอามาทบทวนหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องเขาก็เขียนไว้ว่าหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวถึงหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยา เรื่องมีอยู่ว่าภูเขาควายเป็นดินแดนที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานใช้ทดสอบลูกศิษย์ที่สำเร็จวิชาวิปัสสนาชั้นสูงเพราะมีความสลับซับซ้อนของรุกขมูลที่เสี่ยงต่อพยันอันตรายนานับประการและตามภูตามเทือกเหล่านี้มีของศักดิ์สิทธิ์มากมายแต่การจะได้มานั้นจะต้องมีบุญบารมีจึงเป็นแหล่งที่พระอริยสงฆ์ผู้มีอภิญญาเข้าไปทดสอบสภาวะจิตบำเพ็ญภาวนาเพื่อเสริมพลังอำนาจแห่งธรรมปฏิบัติอันเป็นคุณวิเศษนอกจากจะได้พบกับสิ่งแปลกๆเข้ามาร่วมทดสอบด้วยอย่างเช่นช้างเสือหมีควายกระทิงและอื่นๆแล้วยังต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บเทวดาจิตวิญญาณภูตผีปีศาจสัมภเวสีเสือสมิงปรอดหมอกผีปอบผีโป่งที่คอยสูบเลือดจนถึงแก่ความตายผู้ใดได้ผ่านด่านภูเขาควายมาแล้วแสดงว่าไม่ธรรมดาสามารถได้สภาวะธรรมกลับมาอยู่ในชั้นทรงอภิญญาจึงเป็นดินแดนแหล่งการทดสอบวิชาคาถาอภิญญาของพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อรวยปราสาทิโกวัดตะโกท่านเคยได้พบกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ในระหว่างการจาริกธุดงค์ในครั้งนั้นดังมีบันทึกในเกร็ดชีวประวัติหลวงพ่อคูณตอนหนึ่งที่ได้เล่าให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดฟังว่ากูจะเล่าให้มึงฟังท่านรวยวัตโกเป็นเพื่อนกูสมัยธุดงค์ท่านเป็นพระที่เป็นเลิศด้านคาถาวิชาไม่เป็นรองใครฌานท่านชั้นสูงหลวงพ่อคูณท่านยกย่องถึงเวทวิชาอักขระคาถาวิปัสสนาญาณอันล้ำลึกของหลวงพ่อรวยปราสาทิโกให้ศิษย์ใกล้ชิดฟังอยู่เป็นประจำทุกครั้งที่เล่าถึงประสบการณ์เมื่อครั้งเดินธุดงค์หลวงพ่อทั้งสองท่านแลกเปลี่ยนวิชาอาคมแก่กันและกันและพร้อมธุดงค์จาริกแสวงบุญร่วมกันในป่าลึกที่เต็มไปด้วยนานาพยันอันตรายจึงเริ่มต้นเป็นสหธรรมิกที่แนบแน่นกันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ฟังแล้วก็ เนี่ยปลื้มปิตินะเหรียญรวยคูณรวยวัดสิมาลัยทรงธรรมนะปลุกเสก2 วาระเพื่อสมทบทุนสร้างนะสร้างทางขึ้นเขาวัดสิมาลัยทรงธรรมหน้ากล่องนะกล่องเขาก็ประมาณเนี่ย ส่งแฟลชเอ็กเพรสมานะด้านในเขาก็เขียนไว้ว่าวัดสิมาลัยทรงธรรมพุทธสถานยิ่งใหญ่ตระการตาจะนำพาท่านเข้าสู่ดินแดนที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนกราบหลวงพ่อคูณและหลวงพ่อรวยชมพุทธศิลป์กับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่พุทธศิลป์ให้กว้างขวางร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปกับเหรียญรวยคูณรวยแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ส่งมาพอดีเลยนะ สั่งมา4 เหรียญนะ มีใบอนุโมทนานะในการสั่งจองอะไรเงี้ยนะทำเป็นขั้นตอนดีนะแต่ว่า ระยะเวลาก็ สำหรับคนที่อดใจไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็คิดว่านานแต่ว่าเป็นธรรมดาสั่งจองอะสั่งจองมันก็ต้องนานหน่อยนะ เหรียญ รวยคูณรวย หน้ากล่องเขาก็เป็นอย่างเงี้ยนะกล่องของ กล่องเดิมๆเลยนะก็มีใบโบรชัวร์มาให้นะคำตรงคำเตือนอะไรอย่างเงี้ยนะ มีภาพพิธีกรรมนะพิธีกรรมต่างๆนะ ที่จัดส่งมาให้แล้วก็นี่ QR code นะสุดยอดนะ ก็ นี่ ท่านคือส่วนร่วมกองบุญใหญ่ในการสร้างทางขึ้นเขาวัดสิมาลัยทรงธรรมท่านคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อนุโมทนาบุญจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะพิเศษท่านเคยจองแล้วอะไรเงี้ยอันนี้เป็นรายละเอียดของการสั่งจองใหม่นะก็ยังมี อยู่ละมั้งนะที่วัด เหรียญเอามาเนื้อทองแดงกับทองเหลืองอย่างเดียวนะเหรียญค่อนข้างจะ โอเคนะสำหรับคนที่ชอบ ขนาด มาตรฐานนะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะเนี่ย 1,999 เหรียญในการจัดสร้างเนื้อทองแดงกับทองเหลืองที่ไม่ได้ลงยา เนื้อที่แบบว่าเป็นเนื้อแท้ๆเนื้อดั้งเดิมนะไม่ได้มีการลงยาอะไรมีหลายสีนะลงยา ก็เพิ่มอีก100 เดียวนะแต่ว่าเอาเท่าที่ เอามาแอบส่องแล้วกันนะนี่ เหรียญรวยคูณรวยนะหน้ากล่องเขียนอย่างเงี้ยนะ นี่รวยคูณรวย12นักกษัตริย์เนี่ยปี 2564 วัดสิมาลัยทรงธรรม เขาใหญ่ นครราชสีมา เดิมๆมาแบบเดิมๆเอาวันไหนที่เขาซีลไม่แน่นนะซีลไม่แน่นก็ แกะได้นะ ก็ดีอ่ะ โอ้เล็บดำไปหน่อย นี่ ลายดงลายดอกเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรลาย ที่ออกแบบใหม่นี่ก็ดูดีนะนี่ดูดี รวยคูณรวยรวยคูณรวย สวยนะ นี่ขนาดไม่ได้ลงยานะแล้วถ้าเจอเหรียญลงยาจะขนาดไหนนะ เหรียญหลวงพ่อ คูณกับหลวงพ่อรวย ประมาณนี้นี่ รวยคูณรวย ด้านหลังก็เป็น12นักกษัตริย์นะ12นักกษัตริย์ รวมทีเดียวเลยนะ มีขาน เถาะ ชวดแล้วก็อะไรเนี่ยมาเมียวอก ปีวัว ปีวัวเนี่ยปีวัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉลู ฉลู มีมะโลงมะเสง มีครบอ่ะ12นักกษัตริย์มียัน นี่อาระหังพุทโธนี่อาระหังพุทโธนะ แล้วก็ด้านบนนี้ก็เป็นยันน้ำเต้านะ พุทธสะพุทธสะอะไรเนี่ยพุทธสะ อิอามิ เห็นว่าอะไรก็มียันเนี่ยยันแบบหลวงพ่อรวย ยันแบบหลวงพ่อรวย ยันแบบหลวงพ่อรวย อิติปิโส อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ก็ มงกุฎพระพุทธเจ้า รายล้อมด้วยมงกุฎพระพุทธเจ้ารวยคูณรวยมี เลเซอร์โค้ดเลเซอร์นี่ นะ นอกนั้นก็ไม่มีโค้ดอะไรเพิ่มเติมนะมีเลเซอร์ โค้ดนะเขาจะแบ่งไว้เลยนะโค้ดนะก็คือ เนื้อแท้แล้วก็มีโค้ดอะ โค้ด นะมะพะทะนะเนี่ยตรงเนี้ย จะแยกกันไปนะ คนที่เคยจองแล้วก็จะทราบนั่นดีนะในชมรมเขามีนะ รวยคูณรวย นี่ เป็นรุ่นแรกนะที่สร้างเป็นเหรียญหลวงพ่อทองเอ้ยไม่ใช่เหรียญหลวงพ่อคูณกับ หลวงพ่อรวย ที่อยู่ในเหรียญเดียวกันนะ ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยเห็นนะ ผมว่าผมยังไม่เคยเห็น เนี่ยจับมือกันอยู่เนี่ยจับไม้จับมือกันอยู่เนี่ย อันนี้ก็โค้ดนะเหมือนกัน นะนามาพัทะเขาจะมี ความหมายของโค้ดเขาอยู่นะ ดู ไปหน้าหลวงพ่อชัดๆหน่อยแล้วกันนะใกล้ๆหน่อยเป็นอย่างไร หลวงพ่อคูณ อันนี้หลวงพ่อรวย แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาสายทั้งสองหลวงพ่อก็มาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ด้วย โดยเฉพาะสายหลวงพ่อคูณเนี่ยมาสองรูปเลย สองสามรูปเลย นะ รวยคูณรวย 1,999 เหรียญในการจัดสร้างเนื้อทองเหลืองล้วนๆอย่างนี้นะ ด้านหลังก็เป็น12นักกษัตริย์นะ ประมาณนี้ นะเป็น ตัวเลเซอร์นะเลเซอร์ยิงเอา ณตอนนี้ก็ยัง ไม่รู้ว่าของเก๊มีหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะไม่น่าจะมี นี่ ตัวตัดเนี่ย ทำยากอะนะเหรียญเนี่ยเหรียญ ยอดเยี่ยมมากนะ เอาเป็นว่าให้ได้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะ เหรียญสวยเหรียญดี เหรียญมงคลนะเป็นรูปสองพระเกจิ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพ ทั่วฟ้าเมืองไทย ยันต่างประเทศเลยทีเดียว รวยคูณรวย เหรียญสวย อ่ะ เท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ